สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรา มาอยู่กัน3คนอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เราบอกกันไปเนาะ
อุ้ยหล่อมากหล่อแบบหล่อแบบโอ้ my god เธอหัวมากเลยจำอ่ะ
เราแบบ ตกลงกันไว้ตั้งแต่หลาย EP แล้วนะครับ ว่าแบบเราแบบจะไปสู้บอสเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้จะไปสู้บอสเยติ ก็จะเป็นหนึ่งในอันที่เราแบบสามารถเอามา ทำเป็นแบบที่วับกลับบ้านได้เนาะมีนาเนาะ
หล่อมากหล่อ
อ่าฮะ
my god แบบหล่อมากมากแบบหล่อโคตร
ตอนเปิดคลิปมันต้องแบบเนาะมีนาเนาะตลอดเลย
หล่อมากแบบหล่อแบบหล่อโคตรหล่อแบบอภิมหาหล่ออ่ะ
ก็นะ
อย่าย่าเพ้ออะไรเนี่ยเพ้อหนักมาก
ย่าเพ้ออะไรเนี่ยวันนี้ย่ากินยามาผิดนะครับแต่ย่าจากเมื่อเช้านะที่จะกินยาแก้ไอนะครับวันนี้ย่ากินยาฆ่าแมลงมานะครับ
หล่อมากแบบโอ้ my god เลยหล่อแบบหล่อมากหล่อมากหล่อมากแบบหล่อหล่อโคตรหล่อโคตรอภิมหาหล่อหล่อหล่อมากหล่อแบบ
เลยแบบหลอนเพ้ออย่างนี้นะ น่าจะเพ้ออะไรสักอย่างนะ
หล่อสัตว์หล่อสัตว์แบบหล่อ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 
แต่ย่า ไหวไหมเนี่ย
ซึ่งนะฮะวันนี้ก็ตามเคยฮะเราจะมาสู้บอสกันซึ่งใช่ครับมาจะจบเร็วเพราะไอ้ที่อยู่ในมือผม ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ของพร้อมหมดแล้วนะฮะ
โอ้ได้แต่ของใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ชุดกันหนาวมีนาพร้อมใช่ไหมช่วงหนาวพร้อมใช่เปล่า
ไปแล้ว
โอเคยาย่าชุดกันหนาวพร้อมใช่เปล่า
เหลือแค่หมวกกับผ้าคลุมอะ
เขาเหลือผ้าคลุมอันเดียวมีนาครบเสร็จสุดละ <laughs> มีนาแบบผู้อนุรักษ์ก็ชัด โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมวันนี้นะเบย่าเอาธนูมังกรไปลองของด้วยวันนี้ยาย่าแบบมีธนูมังกรอยู่ในตัวได้ไงแล้วแบบผมแบบคราฟลูกกระสุนมาเยอะๆเลยแบบเป็น 64หลายกองอะ
แบบหล่อมากแบบหล่อมากโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เลยทำให้แบบ
ไหวไหมเนี่ย
<laughs> ไหวไหมเนี่ยอันเนี้ยไหวไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งนะวันนี้ก็แบบ ก็นะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเธอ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 
อะไรหรอ
เฮ้ยคนที่มาร้านอาหารเขาว่าที่ป้าเป่าคุยได้ยินเสียงคุยปะ
ก็พอได้ยินบางครั้งอะนะ
อุ้ยคนนั้นแหละโอ้หล่อมากแบบหล่อไม่ก็ไม่ก็หล่อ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 
อ๋อไอ้บ้านนั่นน่ะเหรอ
เหมือนจะไปเจอคนที่ใช่มาเห็นเจ้าตัวบอกงั้น ก็นะ
อย่าย่า
ฮะซึ่งวันนี้เราจะได้เวลาเอาไอ้นี่ไปบล็อกหัวมันละ
หล่อแบบหล่อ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 
หยุดเพ้อสัก2 นาทีได้ไหม
อันนี้ก็เลิกเพ้อก่อนได้ไหม <laughs> จะสู้บอสแล้วเนี่ย
แบบหล่อมากแบบหล่อโคตร
มาเถอะ
นะฮะซึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะไป สู้บอสกันนะซึ่งเดี๋ยวผมก็อย่างที่บอกนะว่าเราได้ไว้ ทำสถานีไว้แล้วนะครับ
หล่อโคตรหล่อพี่บ้าหล่อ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 เลย
ยอดเขาหลักของภูเขาหิมะ13สถานีนะฮะ
อย่าย่า
มา
หล่อหล่อโคตรหล่อแบบอภิมหา
ใจเย็น
โอเค
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป step นะครับว่าถ้าเราไปว่าไปแล้วเนี่ยผมเคยประชิดกับมันมาก่อนนะมันโหดมากมันตีผมเกือบตายเลย คือ อันดับแรกนะครับคือถ้าเราไปปุ๊บมันจะระเบิดพลังตีเราก่อนเลยซึ่งเราไปได้ทีละคนถูกไหม นั่นแหละเราก็ต้องเลือกก่อนว่าใครจะไปคนแรกเขาจะไปคนแรก step 1เธอไป step 2แล้วมีนาไป step 3นั่นแหละเราแบบจะค่อยๆไปตีมันทีละคน มาก็คือเดี๋ยวเขาไปปุ๊บพอ warp ไปปุ๊บเธอ warp ขึ้น warp ต่อเลย
เธอเขาได้ธนูแสงมาด้วยนะ
ดูเสียงไหน อ๋อดีดีดีเหมือนว่ามันจะซ้อนกลับได้นะความสามารถดีดีเลยมา นั่นไงมาละยักษ์หมาน้ำแข็งไอตัวใหญ่นี่เลย มาถึงปุ๊บมาเคกระบาลหน่อยเคกระบาลหน่อยเคกระบาลหน่อยเรียบร้อย
ๆต้องไปที่ไหนเนี่ยโชว์
มาโอ้เทวดาสู้มันได้ไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยว
อะไรหรอ
อาวุธเทวดาที่ว่าตีจิตมายาเข้าแรงทำไมมันตีได้แค่นิดเดียวอ่ะดูดิ เดี๋ยวปุ้ม ถึงจะลดเยอะแต่มันก็นิดเดียวอยู่ดีอ่ะโอเคไอ้ย่าตามเข้ามาครับไอ้ย่ายิงที่พื้นย่ายิงที่พื้น
ต้องเลือกไปที่ไหนอ่ะ
มีนาเยอะ13 ยอดเขาภูเขาหิมะ13 สถานีกดเข้ามากดเข้ามา
อ๋อโอเค กำลังรับ
ไอ้ย่ายิงที่พื้นยิงที่พื้นมันจะระเบิดนั่นแหละ โอ้ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ไม่เตรียมของมาด้วย เตรียมแป๊บเตรียมแป๊บ
อยู่ไหนอ่ะ
ได้เวลาฟาดกระโหลกมันฮะ มีนะยิงเลยยิงเลยยิงเลย นั่นแหละ ไม่ได้ โอ้ไม่ได้จีนไม่น่าเหมือนยังควบคุมเวทไม่ค่อยได้นะครับ
อะ
ยิงใส่ตัวเองเฉยอุ้ยมันระเบิดพลัง มันกลายเป็นร่างสองแล้วเธอ ทำไมมันน่ารักจังอะ เดี๋ยวทำไมมันน่ารักจังเลยอะบอสน่ารักจังเนาะ
น่ารักเกินไป
ทำไมรู้สึกแบบไม่น่ากลัวเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาละมาละนี่โดนบอสอยู่โดนบอสอยู่เข้าคลี30ครับมาบูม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 โอ้ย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 
เกือบ
โอ้ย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 นะครับโดนเลย
อะ
เฮ้ยมัน อุ้ยอุ้ยเกินไปละมาบอสเหรอเฮ้ยโอ้ บอสเหรอบอสเหรอ มา ปิดฉากด้วยการเคกบาลไอเอาไอ้นี่แหละเคกบาลเฮ้ยมีนาทำได้ได้ดีมากนะฮะป้าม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 ตูมเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ตายซะเรียบร้อย
นี่ได้หัวได้หัวมาก
เฮ้ยเธอหัว เฮ้ยเธอได้นี้ด้วย
นั่นแหละ
20 อันแน่ เอาไว้ครับตุ๊กตาหิมะเฮ้ย
อ๋อจริงด้วยในบ้านเขามีถุงมืออยู่นะ
เอาหัวหน่อยเอา <laughs> เอาหัวหน่อย กระโดดกระโดดกระโดดกดกระโดดกดกระโดดกดกระโดดมันจะทำให้ละลายนั่นแหละขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย รีวิว โอเคแล้วเอานี้ไป G G ไหน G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  โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวดูหัวสิ ได้เปล่า มีนา มีนา
ฮะ
แห่โอ้ย แห่แข็งเลย แห่ เฮ้ยเดี๋ยว สามารถ ป้องกันการแบบโอ้ยมีวันพังด้วยเหรอกากมารพินาศนะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปอ่านคุณสมบัติอีกทีนึงไปหนึ่งตอนนี้จะตายแล้ว เฮ้ยหนาวจะตายแล้วไหมนะกลับ
หนาว ไปละไม่อยู่ละหนาว
เอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บสันนิเก้านะสันนิเก้า
อ่ะฮะ
ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า ไม่ใช่ตัวอักษรภาษาจีนนะต้องเป็นทุ่งหญ้า อะไรเหรอย่าอย่าบอกนะจะเพิ่มพายจะพังเพออีกเนี่ย
ไม่ใช่เธอเขาจะบอกอะไรให้อ่ะ
อะไร
อ่ะคนที่ใช่แต่เขาอ่ะ ไม่คุยเขาด้วย
ฮะ
จริง
คุย
คุย
เออได้กลับมาแล้วได้กลับมาแล้ว
กลับบ้านไปสันติสุข เฮ้ย อ๋อมันยัง อ๋อ ยังไงเนี่ย เราสามารถวางได้ด้วยนะ มันมีคุณสมบัติอะไร มา เดี๋ยวเราลองมารีวิวกันหน่อยนะ มีคุณสมบัติอะไร
ดูหน่อย
รางวัลพิสูจน์ความกล้าหาญในการเอาชนะยักษ์มาน้ำแข็ง เอามันไปวางในโทเทมหมู่บ้านทุ่งน้ำแข็ง ที่หมู่บ้านทุ่งน้ำแข็ง ชาวบ้านจะขอบคุณคุณอย่างมาก ชาวบ้าน ชาวบ้านน่ะเหรอ
เอ่
ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะ
อ
เราชาวบ้านไปเดิมพันกันรุ่นสมัยใหม่แล้ว ชาวบ้านเหรอครับ มีดมีด
เออ
มีด มีด
ชาวบ้านไปอยู่ในโลกชาวบ้านอยู่ต่างโลกแล้วค่ะ
ใช่ ชาวบ้านอยู่ต่างโลกแล้ว พลังยักษ์ของยักษ์มาน้ำแข็งที่ยังหลงเหลืออยู่ใน ยังอยู่เริ่มเคลื่อนไหวในหน้ากากแล้ว เมื่อสวมใส่เข้าไปคุณจะสามารถลดอุณหภูมิรอบตัวได้
ใต้ภูเขาไหมเธอ
ว้าว ทำให้บล็อกของเหลวที่อยู่รอบๆ แข็งตัวได้อย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งหิมะ กำลังตกลงมาด้วย โอ้
เป็นลูกเห็บ
ป้องกันภัยบ้าน เอ้ย ป้องกันกายภาพด้วย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปลองของแป๊บ
อ่ะฮะ ขอไปดูด้วยดิ ขอไปดูด้วยดิ
จริงเหรอ มันบอกว่าจะทำให้อะไรรอบๆรอบตัวแข็ง มันเหมือนของ Minecraft หรือเปล่าที่แบบทำให้นะ ทำให้
โอ้ my god
อันนี้
โอ้ my god
เฮ้ย
Lady go
Let it go Let it go มีหน้าทำไม I want that fading home Let it go เฮ้ย
หยุดเถอะ
เขาว่าละ
อุ้ยมีหิมะด้วยอุ้ยมีหิมะด้วย
น่าจะเหมือนไอ้นะ เออ น่าจะเหมือนเลยนะ ของไอ้นะ ไอ้นะที่แบบ Minecraft Enchant รองเท้าอ่ะ ที่แบบ
อ๋อ
ไม่เขาเรียกอะไรไม่รู้จำชื่อ Enchant ไม่ได้แล้วอ่ะที่แบบ
เหยียบเหยียบปุ๊บมันเป็นน้ำแข็ง
ใช่ที่เหยียบปุ๊บเป็นน้ำแข็งอ่ะ
Lady go
เฮ้ย เวลาเหยียบมันกินพลังอันนี้เปล่า เหมือนจะกินซะด้วย
กินแต่กินนิดหน่อย
กินแต่กินนิดหน่อยฮะ โอ้โห เฮ้ยแต่คุ้มค่านะเนี่ย แต่ผมก็ว่าเราสล็อตขี่เร็วกว่าเหมือนกันนะ เพราะงั้นก็คงแบบ ผมก็คงขี่เราสล็อตเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่เราจะสร้างเกาะได้ง่ายนะเนี่ยมีนะ
ปีกไก่เลยอะ ไก่เลยอะ
สร้างเกาะง่ายเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเอาไปตั้งโชว์ฮะ พอชาวบ้านเราก็ล้างหมดแล้ว เป็นแบบสัญลักษณ์การแบบพิชิตบอสไงอ๋อ
ขากระต่ายเป็นปีกไก่อะ ขากระต่ายเป็นปีกไก่อะ
ไปเดี๋ยวกลับแป๊บนึง เดี๋ยวเบิกสูตรวาร์ปให้แป๊บ
อืม
ไปเยอะอ๋อนั่นไง อ๋อมีห้องลับในนี้งอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อย่างเท่เลย เดี๋ยวมีนาเข้ามาดิ ห้องลับในนี้
ไอออกซิเจน ไอออกซิเจน เจนไอ
นี่ไงคุยของไอ้นั่นน่ะ
เจนไอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
นั่น
เออ เออ เออ
ไม่ใช่แค่เดินช้าแต่ว่ายช้าด้วย
เกือบตาย เกือบตาย
ดูในกล่องดูในกล่องในกล่องพี่ดูในกล่องเลย
นี่ไงคุย โอ้อันนี้บ้านเอของเจ้านั่นเหรอ เป็นฐานทัพเจ้านั่นเหรอ
ไม่ ของเขา
อ๋อ
เอาไว้แอบอู้งาน
นี่ไง แอบอู้งาน
พี่มีนาในกล่องนี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูในคุกนะ
เออนั่นสิเรายังไม่ได้รีวิวคุกเลยเนาะ มาดูคุกดูคุกดูคุก
ไม่อยากออกไป
เราสร้างเอง
ไม่อยากออกไป
กับมือเลยนะสร้างเองกับมือเลย
นี่ ถ้าที่เป็นทางเดินนี่ผมขุดเองครับส่วนคุกนี่ยาย่าสร้างเอง
นี่มีเตียง
ขึ้นจากน้ำก่อน
ห้องหนึ่งจะมีเตียงอยู่3 เตียง
ขึ้นจากปัจจุบัน อ๋อออกซิเจนหมด
แต่ตรงนู้น
เกือบ ออกซิเจนหมด
มีนา มีนายไม่ทันเข้ามาเลยมีนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะ
ขึ้นมาอวกาศอยู่
มารีบมาเลยเถอะ มาฉลองฉลอง
ไม่ใช่ละอย่าย่า ใช่ละอย่าย่า ข้างเกินไปแล้ว
ใช่พี่
ข้างเกินไปแล้ว
อะไรเนี่ย
มามีนะ
น้ำยังมีไฟแล้วเมื่อไหร่ฉันจะมีเธอ
โอ้ย
นี่
โอ้ย
เป็นที่ประชุมนะจริงๆตรงนี้เป็นที่ประชุม
ท้อ ท้อ
มานั่งรอย่าแป๊บรอฉลอง มา
ยำ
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 ฉลอง
ยำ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 
ฉลอง บอกเลยฮะตันตันไก่อันอัน มีพลังเลย นะ
ยำ
ก็นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว อะไร
เดี๋ยวเขาลงมาด้านล่างแป๊บหนึ่งเขา ห้องน้ำ
เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเราจะมารีวิวของ2อันนี้กันนะครับรีวิวแบบเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวถุงมือปั้นหิมะเลยนะครับซึ่งคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นสงครามหิมะเลยก็ได้ที่แบบพวกเราจะแบบปาหิมะเล่นกันอะไรเงี้ยโอ้โหน่าเป็นสงครามหิมะเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเอาขุยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้2อันนี้นะครับที่เราได้จากการเอ้ยเดี๋ยวไม่ดิสองอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมไปขุดมา
อ๋อสวัสดีค่ะมาเอาขุยใช่ไหมคะ
2อันนี้นะครับ2อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อม